ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมเก็บเอง เฮ้ย ไม่เป็นไรได้ไงวะ รองเท้าฉันเปื้อนหมดแล้วเนี่ยเฮ้ย นี่รู้ไหมว่ามันราคาเท่าไหร่ มากกว่าเงินที่แกหาได้มาทั้งชีวิตอีกนะ เฮ้ย รีบไปให้พ้นหน้าฉันซะอย่าให้ฉันเห็นหน้าอีกนะเว้ยสกปรก เฮ้ยเกลียดจริงๆเลยผู้ขอทานเนี่ย
อรุณสวัสดิ์ค่ะบอส มาลีมารอคุณตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ แล้วความจริงมาลีก็พยายามติดต่อคุณมาตั้ง2 อาทิตย์แล้วด้วย
ออกไปจากออฟฟิศผมเดี๋ยวนี้เลย
เออ บอสคะ แต่โปรเจกต์เนี้ยมาลีตั้งใจจริงๆนะคะ บอส ให้โอกาสมาลีได้ทำเถอะนะคะ บอสลองดูก่อนก็ได้ค่ะ งั้น มาลีจะอธิบายให้คุณฟังคร่าวๆนะคะ เอาแบบไวๆ แบบรวดเดียวคุณรู้เรื่องเลย ก็วิธีการก็ไม่มีอะไรยุ่งยากค่ะบอส แล้วมาลีก็คิดว่าข้อมูลตรงเนี้ยจะสามารถทำให้บริษัทเราเนี่ยเพิ่มมูลค่าได้ถึง 70% เลยนะคะบอส
เอ้ยสุดยอดเลยนะครับ งั้นคุณก็มาทำหน้าที่แทนผมเลยไหม
เออ มาลีไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะคะบอส แต่เพียงว่า
ไม่มีแต่ แล้วก็ไม่มีโปรเจกต์อะไรทั้งนั้นน่ะ แล้วคุณก็จะไม่ได้เงินจากผมสักบาทเดียว อีกอย่างนะ คุณกล้าดียังไงมานั่งในห้องผม อย่าให้เห็นอีกนะ ถ้าคุณอยากเจอผมก็ไปทำนัดกับเลขาผมนู่น
บอส แต่โปรเจกต์เนี้ยฉันรอบอสมา2 อาทิตย์แล้วนะคะ
ออกไป ผมบอกให้ออกไปไงเล่า
ก็ได้ค่ะ บอสไม่สนใจโปรเจกต์หน่อยเหรอคะ
ไป
ค่ะ
<laughs> สะใจจริงเว้ย <laughs> เฮ้ย
คุณสัญชัยคะ
หืม
ขอเวลาสักครู่ได้ไหมคะ
อ่ะโอเค อ่ะว่ามา
คือว่าตอนนี้กาแฟที่บริษัทหมดค่ะ แล้วน้ำเราก็โดนตัดด้วยค่ะ เราต้องไปจ่ายค่าน้ำนะคะ
อ่ะแล้วคุณมีปัญหาอะไรอ่ะ
มีค่ะ ก็บอกอยู่นี่ไงคะ ว่ากาแฟหมด แล้วการประปาเนี่ยค่ะเขาก็จะ
ถ้าพนักงานเขาหิวน้ำมากนักเนี่ยก็ให้เขาเอามาจากบ้านสิครับ อ่ะส่วนไอ้เรื่องกาแฟเนี่ยผมจะบอกให้นะ ผลวิจัยเขาสรุปออกมาแล้วว่าบริษัทเนี่ยเสียเวลาการทำงานวันละ2 ชั่วโมงเลยนะครับให้กับการพักทานกาแฟของพนักงานอย่างพวกคุณ มีปัญหาอะไรไหมครับ
มีค่ะ บริษัทเนี่ยควรมีบรรยากาศเอื้อต่อการทำงานนะคะ คุณสัญชัย
อืม อันนี้ผมเห็นด้วยครับงั้นคุณช่วยลองคิดดูซิว่าจะทำยังไงกันดี เอาที่แบบไม่ต้องใช้เงินนะครับ
คุณสัญชัยคะ โอ๊ย คุณลืมเซ็นใบอนุมัติลาพักร้อนของฉันอีกแล้วนะคะ
พรุ่งนี้ละกัน
โอ๊ย ปวดหัว ไม่ได้ไปเที่ยวอีกแล้ว กลับมาเซ็นแล้วใช่ไหมคะ อะไรวะ กลับมาเซ็นใช่ไหมคะ
ผมลืมกระเป๋าอ่ะ
คุณสัญชัย โอ๊ย อดอีกตามเคย
เออคุณสัญชัยคะพอดีมาลิมีไอเดียใหม่เกี่ยวกับโบนัสเราอะค่ะ
โอ้อุ้นนี่ได้เวลาเลิกงานพอดีนะครับงั้นไว้คุยพรุ่งนี้นะครับผม
เออ
คุณสัญชัย
ครับ
ผมขอเวลาคุยด้วยหน่อยสิ
โอ้โหสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณสัญชัย
คุณสัญชัย
อะไรอะ
เฮ้ย แกยังไม่ไปอีกเหรอวะ ไอ้ขอทานขี้ยา ฉันเคยบอกแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าให้ไสหัวไป ไป พรุ่งนี้ นายจะไม่เหมือนเดิม พรุ่งนี้ นายจะเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปจนนายจำตัวเองไม่ได้ เอ้ย เฮ้ย นายมีโอกาส อีกแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะ แกคิดว่าแกเป็นใครวะ ไม่รู้ละ ถ้าพรุ่งนี้แกยังอยู่นี่แล้วก็ ฉันจะโทรแจ้งตำรวจมาจับแกเข้าตารางเอง
เซ็นให้ไหมนะ คุณสัญชัยคะ
ครับผม
ช่วยเซ็นใบอนุมัติลาพักร้อนให้ฉันเถอะนะคะ
ได้สิครับ
ได้เหรอคะ
ได้เหรอวะ
อุ้ยคุณสัญชัยรู้ไหมคะเนี่ยว่าฉันเนี่ยต้องเลื่อนตั๋วเครื่องบินถึง3ครั้งเลยนะคะเนี่ยโอ้ยดีใจที่สุดเลยค่ะคุณสัญชัยเซ็นให้หน่อยนะคะ เซ็นเลยไหมคะ
โอ้ได้สิครับ
ค่ะ
จะให้ผมเซ็นตรงไหนดีครับ
เซ็นเลยค่ะ อุ้ย
ไม่
อุ้ย โอ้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 ย เดี๋ยวคุณสัญชัยเป็นอะไรคะ
ผมกำลัง
โอ้
โอ้ยโอ้ย
โอ้โอ้โอ้
เป็นอะไรวะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ
แหมผมชอบวันหยุดพักร้อนที่สุดเลยนะครับ คุณจะเบิกเงินไปเพิ่มด้วยไหมครับผมรู้ว่าคุณต้องใช้เงินเยอะ
คุณสัญชัยคะพูดตรงใจที่สุดเลยค่ะฉันรู้อยู่แล้วค่ะว่าลึกๆเนี่ยคุณเป็นคนดีแล้วค่ากาแฟล่ะคะคุณจะจ่ายให้เลยไหมคะสำหรับพนักงานทุกคนนะคะ
แน่นอนสิครับโอ้ยผมว่าซื้อเครื่องทำกาแฟไปเลยดีกว่านะครับ โอ้ตู้แช่นมด้วยก็ดีนะครับ
ดีมากเลยค่ะคุณสัญชัยฉันจะไม่ทำให้คุณผิดหวังเลยนะคะเดี๋ยวฉันเนี่ยจะเตรียมเอกสารไว้ให้คุณเซ็นแล้วก็เขียนใบลาใหม่ด้วยค่ะแป๊บเดียวเท่านั้น ได้ไปเที่ยวแล้ว
เป็นไปได้ไงวะ ทำไมพูดไปแบบนั้นวะไม่
คุณสัญชัยคะ
นั้นวะ ไม่ได้ เราไม่น่าจะเป็นแบบนี้นะเราไม่ใช่คนแบบนั้นซะหน่อยนะเว้ย
คุณสัญชัยคะมาลิ
ไม่โอ้ยไม่ทำไมวะ เฮ้ย
คุณสัญชัย มาลิมีแผนการในการทำงานค่ะ เพื่อลดปริมาณของเหลือในออฟฟิศเรา คุณลองดูก่อนค่ะ
โอ้เป็นความคิดที่ดีเยี่ยมเลยนะครับผมจะเพิ่มงบให้คุณอีก 30%
จริงเหรอคะเนี่ย ฉันไม่ได้ฝันไปใช่ไหม คุณเห็นด้วยกับฉันจริงๆใช่ไหมใช่ไหม โอ๊ยเจ็บโอ๊ยไม่ได้ฝันไปจริงๆเลยอ่ะฉันต้องขอบคุณคุณมากๆเลยนะคะ งั้น เอาอย่างนี้นะคะมะลิจะไปรีบจัดการให้เลยค่ะ แล้วก็จะมีผลเริ่มใช้ทันทีเลยขอบคุณมากนะคะหัวหน้า ขอบคุณนะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
อะไรวะ ทำไมเป็นแบบนี้วะนะ พรุ่งนี้ นายจะไม่เหมือนเดิม พรุ่งนี้ นายจะเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปจนนายจำตัวเองไม่ได้ นายมีโอกาสอีกแค่ครั้งเดียวเท่านั้น มึงนี่เองไอ้ขอทานขี้ยา ใช่มันต้องใช่แน่ๆเลย ต้องทำอะไรสักอย่างต้องทำอะไรสักอย่าง ไม่ ได้ ไม่ ได้ไป เจ้าคุยใช่ไหม ได้ นี่ไง <laughs> ทีนี้มันจะทำอะไรได้วะ นี่พูดไม่ได้แล้ว
ในที่สุดอ่ะคุณสัญชัยก็เซ็นอนุมัติใบลาพักร้อนให้ฉันแล้ว
จริงอ่ะ ไปกี่วันอ่ะ
นี่มันอะไรกันคะ
คุณสัญชัยครับ ที่เขาลือกันว่าคุณจะจ่ายค่าจ้างให้พวกเราเนี่ย มันจริงหรือเปล่าครับ
เอ้า
เฮ้ย เป็นอะไรของเขาอะ เฮ้ย คืออะไร
ไม่มีทาง
ไม่มีทางแล้วจะเดินไง
กูรู้นะเป็นฝีมือมึงอะ มึงทำอะไร บอกกูหน่อยดิมึงทำหาอะไรมึงทำอะไรกู บอกกูมา ไม่เป็นไรครับ ผมเก็บเอง มึงทำของใส่กูใช่ไหม มึงทำอะไรมึงทำอะไรกูเมื่อวานเนี่ย ไง ฉันก็คือนายไง นายชอบแบบนี้ไหมล่ะ นี่แหละ อนาคตของคนอย่างนาย นายทำตัวเองแท้ๆเลยนะเพื่อน เป็นไปไม่ได้หรอก <laughs> ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าทำไมคนเราชอบทำให้ตัวเองต่ำลง <laughs> มันเป็นไปไม่ได้หรอกเว้ย <laughs> ตอนนี้ฉันรู้แล้ว เพราะว่ามันเป็นกฎแห่งกรรมไง เพราะนายโลภแท้ๆเลยนะเพื่อน นายเลยเป็นแบบนี้ ไม่จริงไม่จริงฉันเป็นคนดีแกเข้าใจไหมว่าฉันเป็นคนดีเพราะงั้นมันเป็นไปไม่ได้หรอกเว้ย ทุกคนก็เป็นคนดีทั้งนั้นแหละ แต่นายถูกความขี้เหนียวครอบงำจนลืมความเป็นคน อีกไม่นาน ทุกคนจะหันหลังให้กับนาย ไอ้ขี้เหนียว <laughs> แกไม่มีตัวตนหรอกเว้ย แกไม่มีตัวตน อะไรวะ ทำไมเงียบอย่างนี้วะเนี่ย เฮ้ยป๊อปเป็นไงบ้างป๊อปเฮ้ยป๊อปไม่คุยกันเลยเหรอป๊อป อะไรวะเนี่ย คุณคณิตครับคุณคณิตเป็นไงบ้างครับ
ผมไม่ไหวกับคุณจริงๆนะคุณสัญชัย คุณทำลายบริษัทของพ่อคุณกับมือได้ยังไง ผมขอลาออก
เดี๋ยวครับคุณคณิตคุณคณิตคุณคณิตครับ โอ้ย ลิมะลิ คุณจะไปไหนอะ ผมเข้าใจทุกอย่างแล้วนะผมเข้าใจทุกอย่างแล้ว คุณอย่าไปไหนเลยนะครับ
พอกันทีเถอะค่ะ ฉันไปต่อกับคุณไม่ไหวแล้ว คุณไม่มีค่าพอสำหรับผลงานของมะลิ ฉันขอลาออก
ไม่มะลิ ผมเห็นค่าคุณนะครับมะลิเพราะงั้นผมว่าผม
พอเถอะค่ะ
พอเถอะเหรอ ทุกคน ผมขอโทษ กลับมาเถอะนะผมรู้แล้วผมยินดีจะจ่ายให้พวกคุณครบทุกบาททุกสตางค์เลยกลับมาเถอะนะผมมันโง่เอง ทุกคนครับกลับมาผมเถอะ ทำไงดีวะ ฮะ คุณธิรารัตน์ คุณธิรารัตน์ผมขอร้องเลยนะฟังผมนะผมมันโง่เองผมมันโง่บ้า เห็นแก่ตัว ให้โอกาสผมเถอะนะ ผมมันบ้าเองที่เอาแต่จะประหยัดจนไม่เห็นใจคนอื่นแบบเนี้ยแต่ผมขอโอกาสเลยนะผมยอมทำทุกอย่างเลยบอกผมมาก็ได้ว่าผมจะต้องทำยังไงให้ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมอะครับ
ก็ได้ค่ะ ฉันจะให้โอกาสคุณเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ ตั้งสติหน่อยนะคะคุณ
ครับ
แล้วก็เอานี่ไปค่ะ
อะไรครับ
นี่คือใบรายชื่อและเบอร์ติดต่อของพนักงานทุกคน คุณต้องโทรไปขอโทษพวกเขาทุกคน
ได้ครับผมยินดีเลยครับเยี่ยมมากเลยนะครับแต่คุณต้องอยู่ช่วยผมด้วยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ แต่มีข้อแม้นะคะ คุณต้องเอาเงินไปจ่ายพนักงานทุกคน รวมทั้งโบนัสด้วยนะคะ เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อ
ฉันพูดอะไรผิดไปหรือเปล่า
เปล่าครับเปล่าครับดีเลยครับงั้นเรามาเริ่มกันเลยไหมครับ
ได้ค่ะ ถ้างั้นไปเลยค่ะ
ครับ พี่ๆน้องๆทุกคนครับ ผมขอบคุณมากนะครับที่ทุกคนกลับมา และก็เข้าร่วมประชุมด้วยกัน ผมดีใจมากเลยครับที่ทุกคนให้โอกาสผม ผมเซ็นอนุมัติ ใบลาพักร้อนให้คุณธิรารัตน์แล้วนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ โครงการของคุณมะลิ ลุยเลยครับ
จริงเหรอคะ
จริงครับ
ฉันได้แล้วโครงการผ่านอนุมัติเรียบร้อย
แล้วก็นี่ โบนัส3 เดือนของทุกคนครับ ผมก็ ขอบคุณแล้วก็ขอโทษทุกคนมากๆเลยนะครับ ผมมันบ้าไปเองแหละครับ
เย้
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากนะครับคุณสัญชัย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับ
คุณสัญชัยคะฉันต้องขอบคุณคุณมากๆนะคะ
ครับผมก็ขอบคุณเช่นกันนะครับ
ขอบคุณคุณเหมือนกันนะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ
งั้นกลับก่อนนะคะ
เชิญครับ เรียนรู้การเป็นผู้ให้